ถึงคิวของคู่รักตลกกันบ้างนะคะ คุณสุเทพสีใสและภรรยาคนสวยที่มาเปิดเส้นทางความรักที่กว่าจะมีวันนี้ ต้องฟันฝ่าอุปสรรคจากครอบครัวและผู้คนที่วิจารณ์จนเกือบเลิกกันค่ะ
และปัญหาใหญ่ขึ้นมาอีกหนึ่งปัญหาคือครอบครัวของพี่ป๊อปไม่ปลื้มเลย
ตอนที่เขารู้ข่าว
ค่ะ
ก็คือ
เพราะมันเป็นข่าวแล้ว
ใช่โอ้มันพลาดใหญ่มากพี่อ่านตอนนั้นอะเราเองเรายัง
มาเป็นข่าว
ตอนนั้นพลาดไว้ยังไงบ้างนะคะพี่ป๊อปตอนนั้น
ตกใจเลยค่ะ
ตอนนั้นข่าวสด
นั่นแหละคือขึ้นหน้าเลยอะหน้าหนึ่งเลยอะคือแบบเราก็บอกคือเขาพาดว่าอะไรนะแฟน
อ่า ค่ะ
คือ
ตลกหน้าผี มี
ตลก
ตอนนั้นไม่ได้มีแฟนนะใช้คำว่ามีแฟนสวยแล้วพอมันออกไปปุ๊บที่บ้านเห็นหนังสือพิมพ์เขาก็โทรมาเลย
มีแฟน มีแฟนสวย
อืม
มันไม่ทันตั้งตัวด้วยเราก็ไม่ได้ตั้งตัวที่บ้านก็ไม่ได้ตั้งตัว
ค่ะค่ะ ที่บ้านโทรมาว่าไงคะพี่ป๊อปหลังจากเห็นข่าว
ให้กลับบ้านแม่ค่ะเขาว่ามันเป็นยังไงมันอะไรยังไงไม่ได้นะ
เขาโมโหไหมดุไหม
มากคือเขาคงไม่คิดว่าเอ้ยหนูเพิ่งเรียนจบนะหนูกำลังจะทำงานนะแล้วหนูจะมาเอาตลกหน้าอย่างนี้เหรอแล้วเขามีเมียหรือยังอะไรอย่างเงี้ยด้วยความเป็นพ่อเป็นแม่ป๊อปคิดว่าเขาก็คงไม่ได้ต้องการให้ลูกเรา
อืม
มาแบบนี้ณตอนนั้นนะคะณตอนนั้น
เขาพูดดีๆไหมหรือว่าเขา
เขาบอกป๊อปว่าให้กลับบ้านไม่ต้องอยู่แล้วกรุงเทพแล้วเขาก็ให้พี่มารับ กลับ
อ๋อกลับไปต่างจังหวัด
ใช่กลับไปที่จันทร์
ค่ะซึ่งวันนั้นพี่สุเทพเองก็มาเห็นเลยแหละว่าพี่สาวมารับเลย
เขาเล่นอยู่ที่คาเฟ่แล้วป๊อปนั่งรออยู่
ค่ะ
แล้วก็เขามารับตรงนั้นแหละพี่เทพอาจจะไม่เห็นแล้วก็คือไปตรงนั้นแหละลงมาเขาก็ไม่เจอแล้วแล้วโทรศัพท์มันไม่มีแล้วไงคะ
อืม
แปลว่า
ค่ะ
มันเป็น
มันเป็นการรับแบบว่าจับขึ้นรถอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ใช่เหมือนกับเขาจะให้แยกเขาก็คงไม่อยากให้เรา
คือไม่ได้นัดกันล่วงหน้าเหรอ
ไม่
แต่ตอนที่พอเอากลับบ้านไปแน่นอนละค่ะในยุคนั้นก็ไม่ได้แบบการติดต่อสื่อสารสะดวกนัก
ใช่เขาก็จะไม่รู้โทรศัพท์ที่บ้าน
ค่ะ
ก็คือเขาติดต่อเขาก็ถามเขาว่าหาไหมเขาก็บอกว่าเขาไม่รู้จะไปหาที่ไหน
ค่ะ
งั้นพี่สาวก็รับกลับบ้านไปก็เป็นอันแยกย้ายโดยอัตโนมัติเลย
ใช่ใช่ 2-3 เดือนเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่เราอะกลับมาเองเรานั่งรถทัวร์กลับมา
คือหนีกลับไหมคะพี่ป๊อป
ใช่
แปลว่าตอนนั้นเนี่ยป๊อปแบบว่ารักเขาจริงๆแล้วแหละ
น่าจะพี่ฉอดมันเหมือนกับ ว่ะมันทำไมคิดถึงเรามานั่งนึกว่าเอ้ยทำไมอุ้ยยิ้ม
เอาน้ำมัน พายดี
ค่ะ
คือเรานั่งรถทัวร์กลับมาซึ่งไม่บอกแม่ด้วย
ค่ะ
ก็คือออกมาเองแล้วพอมาถึงเอกมัย
เก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋าอะไรอย่างงี้ป่ะ
ไม่มาชุดเดียวเลยพี่ฉอดมาไม่ได้เก็บเลยค่ะใช่
อ๋อเก็บเสื้อผ้าก็เดี๋ยวเขารู้เดี๋ยวแม่รู้
ค่ะ
คือมาแล้วก็โทรหาพี่เทพเขาก็มารับนั่นแหละมันเป็นการเหมือนกับมันเลยใช้ชีวิตกับเขาไปเลยคือพอเขารับปุ๊บก็รับไปอยู่กับเขา
ค่ะ
เพราะเราไม่ได้เตรียมเสื้อผ้ามา
อืม
แล้วก็คือเขาก็บอกว่าอย่างนั้นเดี๋ยวขอเวลาอาทิตย์นึงพี่เคลียร์งานก่อนแล้วเดี๋ยวจะลงไปหาแม่
อืม
ไอเราก็ดีใจว่าเฮ้ยสงสัยนึกว่าจะพาผู้ใหญ่ไปพาอะไรไปแต่เปล่าค่ะเลิกงานคาเฟ่เสร็จตี 5ขับรถจากกรุงเทพอะไปจันทร์ไปเองไปคนเดียว
ค่ะ
เราก็งงเอาเราจะไปเขาไปคุยเองอะ
เอาแล้วเขาไม่พาเราไป
ไปเราไปด้วยแต่เขาไม่มีผู้ใหญ่เลยคือเขาไป
อ๋อ
อื
ขอเองเสร็จสรรพ
มค่ะ
คุยเองเสร็จสรรพ แล้วแม่ป๊อปอะแม่ที่บ้านป๊อปอะจะเป็นคนที่แบบเขาเลี้ยงลูกค่อนข้างจะให้อิสระ
ค่ะ
พอเขาเห็นพี่เทพลงไปอย่างเงี้ยและเห็นลูกเราหนีมาแสดงว่าลูกเราอะ
ใจมาอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ
ใช่เขาก็ แต่ข้างในอ่ะแม่คงไม่ได้สบายใจสักทีเดียวอะค่ะพี่อ้อยคือแต่เขาก็ฟังเพราะทางเนี้ยไปบอกว่าเดี๋ยวผมเคลียร์งานผมจะมาตกแต่ง
ก็คง เสียใจเหมือนกันค่ะ
ผมจะไม่ให้น้อยหน้าผมจะอะไรเขาก็พูดกับแม่คือพูดเองเลยแม่ก็คงตกใจอะว่าทำไมมาคุยเองไม่มีผู้ใหญ่ไม่มีอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ